中継白帝拳。
天差残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave souls เช่นเคย วันนี้พามาแนะนำกาชาฟรี เป็นกาชาที่ดีมากนะสำหรับหน้าตู้ หลังตู้ก็มีดีมีแย่ปะปนกันไป จะมาวันที่ 23 เดือน 6 ถึงวันที่ 21 เดือน 7 เลย ก็เป็นกาชาฟรีนะ ก็กดได้ step เดียว การันตี 5 ดาว แน่นอนฮะ เราจะได้ตัวไหน เดี๋ยวต้องไปดูกันในเนี้ย ทั้งหมดเนี้ย มันแล้วแต่ดวงของเรา มาตอนบ่าย 2 โมงฮะ ของวันที่ 23 ซึ่งก็คือวันนี้นั่นเอง ในตู้ก็จะมีทั้งตัวดีๆ และตัวที่ไม่ค่อยดีปนกันไปนะ โอ้มีเยอะมากเลยนะเนี่ย ที่ว่าดีๆ จริงๆเลยนะ แบบเก่งๆนะ ไอเซนม่วงครับ โกอาร์ตเขียวนี่แหละ แล้วก็จิโกะแดง 5 ปี เบียคุยะฟ้า 5 ปี วุระฮาระส้มตัวนี้ถึงจะเก่าแต่ยังเก่งฮะ ตีแรง แรงเวอร์ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะฮะ ว่าจะเปิดได้หรือไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะสำหรับบางตัว ในแถวบนสุดนะชิกาวาระโมเอะตัวนี้น่าจะลงสังเวียนถ้าจะไม่ผิด ซึกิชิมะตัวนี้ก็น่าจะสังเวียนนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ผมไม่ค่อยได้เล่น2ตัวแรก ตัวที่3ชิบะ อิบะหรือเปล่าวะ อิบะ ตัวนี้ drop คังฮะ drop คัง เอาไปใช้ใน drop คังได้ ทำให้จำนวนทองที่ได้เพิ่มมากขึ้น โทเซนตัวนี้ drop หยาดน้ำครับ drop 17% น้องหมาเขียวตัวนี้เอาไว้ดันกิว ยามี่ไม่รู้แฮะ ยามี่ผมไม่เคยได้ว่ะ ไม่ว่าจะไอดีไหนๆก็ไม่ได้ยามี่ตัวนี้เลย ไม่รู้ทำไม จะไปเป็นแจ็คกี้ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่พวกแถว2เป็นผู้สังหารดีฮะ สังกัดดีแล้วก็ผู้สังหารดี เป็นเหมือนกับหอคอยต้องการตัว เพราะว่าผู้สังกัดหายาก ริลุกะ ตัวนี้ริลุกะเขียวรู้สึกจะ drop หยาดน้ำนะ แล้วก็กิริโกะตัวนี้ก็ drop หยาดน้ำเหมือนกัน คุโจโคกะ ใช่โคกะหรือเปล่าวะ คูโกะ กินโจคูโกะ ตัวนี้ก็ drop หยาดน้ำนะ อุนเขียวตัวนี้สังเวียน ปัจจุบันนี้น่าจะไม่เล่นไม่ได้แล้ว เพราะว่าตัวสังเวียนใหม่ๆมีเยอะมากฮะ บารากันดันกิว สตาร์คหยาดน้ำ เข็มปจิฟ้าไม่แน่ใจฮะ ไอเซนตัวนี้เน้นแรงไปด่านไหนก็ได้ไม่ได้ drop อะไรแต่ว่าแรงฮะ มีวัตเทคติดตามฮิตแรงบวก2สำหรับไอเซนนะ พุ่งก็ปึ๊ดป๊าดปึ๊ดป๊าดดีด้วย อิจิโกะตัวนี้เช่นกันปึ๊ดพุ่งปึ๊ดป๊าดปึ๊ดป๊าดมีฮิตไม้ตายบวก1ทะลุกาดสีแดง ไอเซนก็ทะลุกาดสีน้ำเงินนะฮะ เบียคุยะไม่แน่ใจว่ะทุกคน ผมไม่สามารถบอกได้ทุกตัวนะจริงๆ กิมจอแดงสังเวียน ไอตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ไอตัวที่อยู่กับเคียวราคุอะสีแดงเนี่ย นานาโอะหรือเปล่า ลิสะนานาโอะ ตัวนี้ drop คัง drop ศิลาเสริมพลัง ซุยฟงกับโยรุอิจิตัวนี้ สังหารไร้สังกัด เอ้ย จำไม่ได้ว่ะแต่ว่าการเล่นของเขาอ่ะมันมี2ตัว นั่นหมายความว่าเขามีหลักกับย่อยฮะนั่นก็คือสามารถกดเปลี่ยนตัวได้ในการเล่นเขาจะเอา โยรุจิมายืนก่อนแล้วถ้าเรากดสลับตัวซุยฟงก็จะมาเล่นแทน นะฮะมันจะสลับกันไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้สนุกดี ซูเดโนะตัวนี้ drop หยาดน้ำ <coughs> เซมบงซากุระตีปกติแรงฮะแต่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยแน่ใจนะผมมีเวลม่วงเลยแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ใช้ตอนนั้นใช้ raid boss อย่างเดียว ดาบฟันวิญญาณซันเงสึอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ก็ดีอยู่นะ ที่พูดมานี่ยังไม่ค่อยเจอตัวแย่ๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูภาพรวมหน่อย ตัวแย่ๆจริงๆก็ไม่ค่อยจะมีนะ <coughs> มีแต่ดีมากดีแล้วก็ปานกลางแถวล่างอาจจะออกแนวแบบ ไม่ค่อยไหวแล้ว <coughs> แชทส้มฮะ แชทส้มการใช้งานไม่ค่อยแน่ใจแฮะ เนวก็ไม่รู้เหมือนกัน นอยโทราก็ไม่รู้เหมือนกัน ซาเอลพอโรผู้สังหารกวินซี่ครับใช้ในหอคอยแน่นอน เลนจิตัวนี้เก่งอยู่นะมีวอเทครอบตัวไม่ติดตามนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไร ตัวนี้อิชิดะฟ้าถ้าไม่ตายเท่ครับ ถ้าไม่ตายเท่ดี หงอนไก่ใช้ในหอคอยครับใช้บ่อย ใช้แทบจะทุกหอคอยเลยมั้งไอตัวหงอนไก่ส้มตัวเนี้ย อิคาคุฟ้าตัวนี้ เล่นใน PVP ปัจจุบันน่าจะเล่นได้นะ มีเป็น 5/5 4/5 ขึ้นไปผมว่าไหวสำหรับอิคาคุฟ้านะ หาเบิก ability ผืนอื่นเพิ่มเอาครับ <coughs> กิมจอเขียว <coughs> ยูริจิไม่แน่ใจ อุราฮาระตัวนี้ drop น้ำหอมเล็กบวก5ถ้า2เป็นเกาะมี3นะฮะ เล่นง่าย ตีดี ตีผลักศัตรูนิดหน่อย ทำให้ศัตรูเข้าหาเราไม่ค่อยได้ครับ ข้อเสียคือไม่มีตีมุดดิน ส่วนตัวผมเอาไปเบิกมุดดินเรียบร้อย ลบข้อเสียนั้นทิ้งไป <coughs> กิมจอแดงไม่แน่ใจครับ อิจิโกะแดง 5 ปีตัวนี้แรง skill 3ชาร์จได้ครับ เบียคุยะฟ้า 5 ปีถ้า2วอเทคแรงเช่นกัน อาจจะแรงสู้ตัวใหม่ๆไม่ได้นะ แต่ผมว่า2ตัวเนี้ยมันยังเล่นได้คล่องแคล่วอยู่ ไอตัวนี้ไม่แน่ใจว่ะลูกน้องของไอหัวหน้าหน่วยภาคพิเศษอะ แต่ผมก็มีเวลม่วงเหมือนกัน หัวหน้าหน่วยภาคพิเศษตัวนี้ ก็ไม่แน่ใจนะฮะผมไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยแต่ว่าเมื่อก่อนเคยใช้ PVP อยู่แต่ว่าคือถ้าไม่สุดจริงก็ไม่ไหวนะ ป้าม่วง โทชิโร่ฟ้า งินเขียว เคนปจิม่วงตัวนี้มีตีมุดดินฮะ ไอเซนเขียวตัวนี้มีสลับร่าง ก็สลับเล็กน้อยครับจากใส่แว่นเป็นเสยผมแค่นั้นเอง ร่างปกติจะใส่แว่นตีพอกดไม้ตายปุ๊บมันจะถอดแว่นแล้วก็เสยผมขึ้นเหมือนในฉากในอนิเมะเลย อิจิโกะส้มตัวนี้กดไม้ตายจะแปลงเป็นบังไคครับปกติจะเป็นชิไคในการต่อสู้นะพลังจะเป็นสีฟ้าเมื่อกดบังไคพลังจะเป็นสีแดงดำฮะก็เหมือนในอนิเมะเลยเช่นกัน ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่น่าเล่นนะ มันก็แล้วแต่ดวงอะนะแล้วแต่คนจะเปิดได้เดี๋ยวบ่าย 2วันนี้ผมเปิดได้อะไรเดี๋ยวผมจะมาลงในโพสต์กันนะฮะ โอเคยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ